จะมีวัน ของฉันหรือเปล่าตอบฉันสักคำได้ไหม
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบ แสบเข้าเส้น
คุณชา สวัสดีค่ะ
ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใครเหรอคะ
อ๋อ คุณชะเป็นเจ้าของบริษัทเอเจนซี่โฆษณา มีแฟนมาเที่ยวเป็นประจำเลยนะ ดูสิ ยีออนเกาะเป็นปลิงเลย ได้ข่าวมาว่าติปหนักมาก
เขาก็ดูไม่เหมือนพวกแก่ๆที่มาเที่ยวในนี้เลยนะคะ เขามาบ่อยเหรอคะ
ก็ ไม่บ่อยนะ นานๆมาทีอ่ะ
จริงๆเขาก็ จัดว่าเป็น วี ไอ พี ได้เลยนะคะเนี่ย
อืม พี่ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแหละ แต่ว่า เขาไม่เคยมาติดต่ออะไรพี่เลยนะ อาจจะ ไม่ได้ถูกใจใครเป็นพิเศษอ่ะ
งั้นเหรอคะ
เหลือแค่เนี้ยขออีกสักบิลได้ไหมอะคะ อืม
มึนจัง
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะ
ค่ะ พี่แววคะงั้นเดี๋ยวแก้วขอตัวไปโทรศัพท์สักครู่นะคะ
ไม่นานจังวะ
แพร เห็นอีแก้วปะ
ไม่เห็นนะพี่
อะไรอีนี่
ไปไหน
ทำงานที่นี่เหรอครับ ทำไมผมไม่เคยเห็นเลย
แต่ว่า แก้วคุณคุณหน้าคุณนะคะ
เหรอครับ คุณแก้วใช่ไหม ผมช้านะครับ
<laughs> ค่ะ
ตกลงคุณทำงานที่นี่เหรอ
จะว่าทำก็ไม่เชิงค่ะ แก้วอะรับแต่แขก วี ไอ พี ไม่ได้ทำประจำในคลับนะคะ
งั้นเหรอครับ แล้วจะทำยังไงให้ผมได้เป็นแขก วี ไอ พี บ้างล่ะครับ
<laughs> คงต้องถามพี่แววนะคะแก้วไม่ค่อยรู้รายละเอียดละค่ะ ขอตัวนะคะ
คุณชา งั้นเดี๋ยวออนขออีกสักดิงได้ไหมคะ
พี่แววคะงั้นเดี๋ยวแก้วขอตัวกลับก่อนดีกว่านะคะฝากพี่แววดูเรื่องลูกค้าให้แก้วด้วยนะคะ
ได้เลยจ้ะแก้ว
เอ้า จะไปไหนอะคะ เอ้าคุณจะไปไหน คุณชายจะไปไหนอะคุณชายโอ้ยขอออนออนขออีกดิ้งนึงสิ
โทษนะครับ สวัสดีครับพี่แวว
อ้าวสวัสดีค่ะ
ถ้าผมสนใจน้องคนที่ชื่อแก้วเนี่ย ผมจะต้องทำยังไงบ้างอะครับ
อืม คือน้องเขาเนี่ยคนละเรทกับเด็กในนี้เลยนะคะแล้วก็ เงื่อนไขน้องเขาก็เยอะพอสมควรเหมือนกัน คุณจะสู้เหรอคะ
ว่าไงคะพี่แวว มันจะดีเหรอคะ ลูกค้าก็ไม่ใช่ วี ไอ พี มาก่อน ไม่รู้จะไว้ใจได้หรือเปล่า ค่ะ แต่ถ้าพี่แววคิดว่าโอเคอ่ะ แก้วก็ยังไงก็ได้ค่ะ แล้วแต่พี่แววเลย คืนนี้แก้วว่างพอดีอ่ะ ค่ะ คุณช้า คุณช้าเนี่ยใจร้อนจังเลยนะคะ แก้วยังกลับไม่ถึงบ้านเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอผมสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปเอารถก่อน
อีแก้ว มึงจะเอากับกูใช่ไหมฮะ มึงแย่งลูกค้ากู มึงคิดว่าตัวเองเป็นใคร มึงอ้าวมึงตอบกูเหรอ
อรพินหยุดเดี๋ยวนี้นะ อรพินฉันบอกให้หยุดนะ อรพิน ออน หยุด
พี่แววคะ อีนี่มันแย่งลูกค้าอ่อน
คุณช้าเขาจะไปกับแก้วเขาจ่ายเงินฉันมาแล้วเธอไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้นะ
แต่พี่แววคะ อีนี่มันทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะคะ
และที่มาตบกันกลางร้านแบบนี้มันถูกไหม ถ้าร้านเสียชื่อลูกค้าหายเธอมีปัญญารับผิดชอบไหม
พี่แววครับ แก้วขอบคุณนะคะ
อืมแก้ว โอเคละ โอเคไหม
แก้วไม่เป็นไรค่ะ
ฝันเอ้ยฝันมาดูสิ โอเคละ รถคุณชะมาละเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ ค่ะ ฝากดูแลแก้วนะคะ อรพิน เข้าไปคุยกับฉันข้างในเดี๋ยวนี้
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้น
น้องการมีแฟนหรือยังครับผม
ยังไม่มีค่ะ
เฮ้ย
จริงๆกั้น ขอแค่มีใครสักคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขก็พอแล้วค่ะ
จะมีวัน ของฉันหรือเปล่าตอบฉันสักคำได้ไหม จะมีวัน ของฉันหรือเปล่าตอบฉันสักคำได้ไหม ฉันต้องการมีเธอต้องการเพียงเธอต้องรออีกนานเท่าไหร่